โอ้โห
อืม
พี่ไม้
เอ๊ะ
ใจเย็นๆดิ นี่นายกะว่าจะเปิดตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห
จะอ้วกอะ เหมือนเกินอะ
นี่มันลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ชัดๆเลยน่าจะ
ทิ้ง ทิ้งเลย
เออเหมือนเหมือนจริง
เป็นรถบินมั้งเนี่ย อุ้ย
เหมือนจริง
ซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมให้พวกเราเล่นเยอะมากๆดูสิใน map โอ้โห
กิจกรรม
โอ้อะไรนี่
เราจะสามารถใช้ก้อนอุนจิของเรานะคะ หรือว่าก้อนบราวนี่เนี่ย ในการที่จะไปเล่นกับสิ่งของต่างๆ
สล็อต
แล้วนี่ขึ้นไป
สล็อต สล็อตสล็อต ตรงนี้สล็อต
อะไรข้างบน
ดู ดูก้อนของนี่
น่าเกลียดอ่ะ แล้วดู
เฮ้ย เจเจอยากรู้ว่า
อู้
ว่าถ้าเราแบบว่า
แล้วก้อนมันกระเด็นฮะ
อึตรงนี้แล้วมันจะแบบลงสายพานแล้วมันจะเลื่อนไปด้วยไหมอะ?
ไหนจุ๊บแจงลอง โอ้โหกระเด็น เอาตรงๆนะฉันรู้สึกว่าฉันอยากออกจากแบบนี้ทันทีเลย
ผม
ในระหว่างที่ฉันกำลังเปิดคลิปอยู่พวกนายกำลังผลิตตัวอ่อนอะไรกันเต็มไปหมดเลย
ผมกำลังทำตามสุภาษิตไทย
ว่าไงครับ
กินบนเรือน ขี้บนหลังคา
<laughs>
พอเถอะนะขอร้องละ เอาล่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูที่สะพานตัวนี้ก่อนดีกว่า ว้าวพวกนาย
อะไร
นี่ สะพานนี้เนี่ยเคยมีคนมาขอพรกันมากมาย เขาว่ากันว่านี่คือสะพานศักดิ์สิทธิ์นะ
โอ้โฮโยนเหรียญ
ต้องโยนเหรียญเหรอ
เราต้องโยนเหรียญลงไป
โอเค
ใช่แล้วล่ะ
นะ
ขี้เป็นหัวเพื่อน
ทำไมเหรียญมันเป็นก้อนอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย ขมปีเลย
น่าเกลียดอะ
อ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับ
อันนี้อะไรอะ
สิ่งประดิษฐ์แรกนะคะ ที่เขาได้มนุษย์ได้สร้างสรรค์ขึ้น นี่ก็คือ
อะไรครับ
เอ็กซ์ โอ นะคะผมอ่าเขาบอกว่าเราสามารถที่จะอึตรงนี้ได้เพื่อที่จะมาเล่น เอ็กซ์ โอ กันนะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรเท่เป็นกระดาน
ยังไงอะ
เอ็กซ์ โอ ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมา โอ้ยจุ๊บใจกระเด็น โอ้
แล้ว
โอ้นี่มันหมูเด้งปะเนี่ยโอ้ยลงคลองด้วย
โอ้สบายใจ
พวกนายลองเล่นกันตาหนึ่งได้ไหมเราอยากรู้ว่าใครชนะ
น่าเกลียดอ่ะ โอ้โห ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่เล่นกับนายด้วยสกปรก แล้วนั่นพี่ไม้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฮะอุ้ย
เฮ้ย พี่ไม้ทำผลิตภัณฑ์กาแฟ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
จาก
เฮ้ย
ชะมด
ปลูกกาแฟ
เฮ้ยกาแฟขี้ชะมด
กาแฟกาแฟ
กาแฟขี้ชะมด
ลองสิ
กาแฟขี้ชะมด
เฮ้ย
กินได้เลยเพื่อนๆกินได้เลยเพื่อน
ดูดิ เราได้ทำการบดผลผลิตต่างๆออกมาเป็นถ้วยกาแฟโปรดกิน
โอ้โฮ
เฮ้ย
ได้เลยครับ
ๆเพื่อนๆกินได้เลยครับผม
เฮ้ยเราสามารถกินได้ด้วย พอเราบดแล้วมันมี
<laughs>
คุณ
อร่อยไหม
ผมกำลังทำอันนี้ให้เขามีกาแฟขี้ชะมดใช่ไหม
อ่า
กาแฟขี้ชาโมครับเชิญ
อันนี้กาแฟขี้ชาโม่ <laughs>
อีชาโม อี
<laughs>
เชิญหอมกรุ่นหอมฉุย
เฮ้ยแล้วนี่แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้เราลองตรงนี้
เอานี่
ฉันขอลองมานะ
อา
เอ๊ะ
จากเตา
เฮ้ย มันไม่ค่อยๆเอ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยช็อกโกแลต
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตเออช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
Oh my god
ช็อกโกแลตบาร์ช็อกโกแลต
My god ช็อกโกแลต
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับผลผลิตสดๆใหม่ๆครับผมนี่ฉันก็
โอ้ อ๋อ เอามี
กินกินยังไงครับกินยังไงครับ
อยากทำช็อกโกแลตบ้างอ่ะ ของฉันเนี่ยบอกเลยว่า cookie and cream อือหื ด้วย พวกนายเลิกผลิตช็อกโกแลตขายสักทีเถอะนะฉันรู้สึกไม่อยากกินช็อกโกแลตในชีวิตจริงแล้วเนี่ยไปดีกว่าตรงนี้นอกจากที่พวกเราจะสามารถวิ่งเล่นกับเพื่อนได้แล้วยังสามารถวัดระดับความไกลของอุนจิของเพื่อนๆได้อีกด้วยเฮ้ย
เอาได้รวย
เฮ้ย
ใครเข้ารูคนนั้นก่อนคนนั้นชนะมา
เอาขี้ใครก่อนนะ
วัดปะล่ะ
มาวัดปะล่ะพร้อม
ไง
เอาหันหลังก่อน นายก่อนเลยนะนายก่อนเลยนายก่อนเลย
ทุกคนหันหลังหันหลังพร้อมกันหันหลังพร้อม
เอาเร็วๆขอหันหลัง
กันเลยเหรอ
กัน
แป๊บหันหลังแป๊บอาพร้อม
เรามีห่วงทั้งหมดสามรูนะครับแต่ละรูจะมีคะแนนของมัน
ชิงขี้ก่อน
เริ่มจากพี่ไม้ครับ
เฮ้ยต่อไปไปแล้ว
โอ้ยไกลมาก
โอ้ ยพี่ไม้พลาดพี่ไม้พลาดจุ๊บแจงไป
ไป
เฮ้ย แล้วตอนนี้นะครับทางฝั่งของจุ๊บแจง
เฮ้ยโอ้โห เอา
โอ้ชนชนชน
ครับโอ้
ขี้ขี้ไปชนใครขี้
ยไปชนของคนอื่นเขาจนแหลกเหลวไปหมดนะครับผมเอาโอ้โหจุ๊บแจงเธอนี่ไม่ตรงเลยอ่ะไม่ตรงจุดเลยอ่ะ
ตะกิดตะกิด
เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว
ไม่ลงไม่โดน
ต่อไปตาฉันต่อไปตาฉันเอ๊ะ
เออ เฮ้ยจะเข้าห่วง
เฮ้ย เฮ้ยของฉันก็เข้าเหมือนกัน
ตาผมยังเนี่ย
เฮ้ยแป้งเข้าแป้งเข้า
ตาผมยัง
โอ้
วู้ เอาพี่โม่ไปพี่โม่
เฮ้ย
เฮ้ย
รถผม
ไอ้พวกเราขี้ใส่พี่กิต
เฮ้ย
อ่ะ
จัดการเลย
เฮ้ยเอาใส่พี่กิตเลยเอาใส่พี่กิตเลย
บริส
เฮ้ยล็อกหลบล็อกหลบเฮ้ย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 
เฮ้ยตอนนี้ใครใครโดนพี่กิตก่อนคนนั้นชนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหล็อกหลบ
ใครโดนพี่กิตก่อนนะ
แกโดน
โอ้โดนเต็มๆเลย
<laughs>
ลายฮิส
เฮ้ยพูดตรงๆนะฉันรู้สึกว่าพวกเราเริ่มน่าเกลียดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ฉันบอกแล้วว่าเกมนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะกินข้าวหรือกำลังจะหาอะไรกินเข้าท้องอ่ะ
เฮ้ยเราขึ้นมาบนนี้
นี่ทุกคนลองขึ้นมาบนนี้สิ พี่กิตเจอสิ่งประดิษฐ์อะไรอ่ะโหมนุษย์ได้สรรสร้าง
ที่สไลด์
รางนี้ คล้ายๆกับรางสไลด์ของสวนน้ำวอเตอร์พาร์คเลยนะ
ว้าว
แต่อันนี้ไม่ใช่รางสไลด์ของคนของ
นั่นน่ะ
เราเราเราต้องวางไว้ตรงนี้ก่อนเราต้องวางตรงนี้ตรงนี้
ขี้
เฮ้ยฉันว่าฉันจะซื้อ
อ่า อ้าวทะลุ
แบบก้อนใหม่ฉันจะซื้อแบบก้อนใหม่
อ่ะซื้อก้อนใหม่ก้อนใหม่
ฮ่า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 
เป็นไงวะน่ะ
ถอยหน่อย jubjangch
โอเค
หลีกทางให้กับคนที่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่หน่อยสิ
สิ่งประดิษฐ์
ดูให้ดีๆนะดูและจำเอาไว้นี่คือสิ่งที่พวกนายต้องฝึกฝน
อ่า
เออ
เดี๋ยวนี้
<laughs> แล้วก็ติดปะเนี่ย
พี่โด
มันโคตรยาว
เอาได้อยู่
โอ้โห
<laughs> ยาวมาก
เฮ้ยดื้อดื้อดื้อ
เฮ้ยมันเขาเลี้ยวได้ไงอ่ะเขาเลี้ยวได้ไงอ่ะ
ดื้อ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 
ขี้หรืองู
โอ้ย
ดื้อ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  นี่
พี่นายแบบว่าโอ้โหแหลมเฟี้ยวอ่ะ
ที่ติดร่อง
ขี้นายยังล่องติดอยู่เลยขี้นายติดโอ
ถามหน่อย้ นี่ นี่มันงูเกงกองหรือเปล่า
ใช่นายมาจากฝรั่งเศสหรือเปล่า
เออ
ขนมปังฝรั่งเศส
ขอ summon สิ่งนี้มาให้พวกนายดูแล้วกัน
อะไรเหรอ
เจอนี่หน่อยเป็นไง เออ
โอ้
เฮ้ย
ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเราผลักมันลงไป
เมกาปู
ขี้ยักษ์
ผลักมันลงไปผลักมันลงไป
ปัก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 
เอาลงไปลงไป
ผลักมันลงไป
ว้า ยมันพังทุกคนคนนั้นนะ
วู
ปักคน
้
ว้า
ลงไปลงไป
วอุ้ย มันเหมือนมันโอ้โหมันตกฉากไป
โอ้ตกไปเลย
มันลอย
แล้วอ่ะมันตกฉากไปแล้ว
ที่ลอยตกฉากไปแล้ว
สุดเท่
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
แป้งขี้เราแบบว่า
ทำไมเหรอ
มัน มันไม่เบาอีกมันเป็นอย่างงี้
เฮ้ย
มันลอย
ยังไงอะ
ไร้แรงโน้มถ่วง
มันลอยได้นี่ <laughs> ขี้ปิว
โอ้
สุดยอด
เหมือนนึกนึกถึงนักนักบินอวกาศ
ก้อนนะ
เตะเตะมันให้โดนสล็อต
เฮ้ย เฮ้ยก้อนก้อนของนายคือแบบลอยไร้แรงโน้มถ่วงฉันชอบอ่ะ
อือ
นี่ของเราวางไข่เราวางไข่
ใช่
อุ้ย
เฮ้ยวางไข่จริง
เฮ้ยของพี่กิตดูหน้าพิรมขึ้นเยอะเลย
เออวางไข่วางไข่
ดูดีขึ้นเยอะดูกินข้าวลงนะ เอาล่ะ
กอด
วาง
ฉันจะเอาก้อนไปปล่อยที่ส้วมยักษ์ตรงนั้นนะทุกคน
ได้เลย
ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำหน้าฟินๆอยู่บนส้วมยักษ์
อ่ะเขาตกส้วมไปแล้ว
เอ้ยนี่สถานที่ของฉันอย่ากดส้วมตอนนี้นะเอาแล้วพวกนายสองคนมาทำอะไรกันอะพวกเรากำลังปาร์ตี้อยู่
เฮ้ย เขายืน
ถ้านายอยากแจมด้วยก็ได้งั้นก็ได้เลยเพื่อนแต่ฉันบอกเลยนะว่าสถานที่นี้เป็นของฉันเพียงผู้เดียวเฮ้ย ฉันจะอัดให้มันเต็มเลยฉันจะอัดเต็มส้วมเลย
โห ผมบอก ผมบอกเลย
เป็นส้วมเหรอ
โทรเอ้ยจุ๊บแจง
ฮะ
โทรโทรเรียกรถดูดซ่วมมาเลย
โอ้โห
โอ้
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยฉันเอาให้เต็มฉันเอาให้เต็ม
เฮ้ยคนคนมันออกไม่ได้มันติดขี้
เออช่างมันช่างมันช่างมัน <laughs> ติดขี้ไปเลย
นี่
เอ้ยก้อนของนายมันเบียดฉัน
นี่แหละ
ลาก่อนเพื่อนนี่คือการฆาตกรรม
พี่ขี้ใส่หัวมันขี้ใส่หัวมันว้าย
ลาก่อนเพื่อนลาก่อน
<laughs>
เฮ้ยฝังไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วแม่ง
ไปแล้ว
ฝังไปแล้ว
ไปแล้ว
อุดตัน
ขี้เราส้วม
ดื้อดื้อ
น่ะ
ตันเลย
ดื้อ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 
โอ้น่าจะต้องเอารถรถดูดน่าจะสี่ห้าคันนะไม่งั้นไม่ไหวนะ
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะพี่ขีดบันไดสู่ความเวิ้งว้างเหรอ
บันได บันไดน้อย
อ๋อเป็นบันไดให้เราแบบว่าขึ้นมาดูสถานการณ์ด้านบน นี่เขามีที่ให้เราเล่นหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับกระดานบอร์ดเกมตรงนั้นน่ะที่แบบว่าถ้าเราถ้าเราเอ่อหย่อนไว้ตรงไหนแล้วมันมาอยู่ตรงจุดคะแนนได้ก็ถือว่าชนะทันทีเลย
ๆใช่
ไอ้แป้งอยาก
นะเอ้ย
ดูป่ะดูป่ะ
อยากเล่นเครื่องนี้เครื่องนี้เห็นป่ะข้างหน้าเนี่ยนี่นี่
ไหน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 
สูงสูงเนี่ย
อ๋อเออเออ
โอ้ย
ไหลไหลตามราง
เออ เฮ้ยเฮ้ยไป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 
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ที่ไหลราง
เฮ้ยพวกเราลองดูดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะลงมาด้านล่างแบบเต็มเต็มเลยเอ้ยมี
นายต้องติด
โอ้ย
คนวิ่งโอ้
ขี้นายอะไร
ก้อนใหญ่ไปแล้วโอ้ สุดยอดมากพวกนาย
นายปิดฝั่งนะ
ระวังนะเดี๋ยวผิดด้านนะ
ปิดฝั่งนะ
เฮ้ยดูคนดูคนที่อยู่บนโถส้วมเขานั่งมองใหญ่โอ้โหไม่น่าเต็มโถส้วมอะไรขนาดนั้น
ฉันกำลังไว้อะไรให้กับผู้ชายที่อยู่ข้างล่างอยู่นะเพื่อน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ป่านนี้เขาเป็นยังไงบ้างเป็นตายร้ายดียังไง
ใครเบียด
เฮ้ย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 
เฮ้ยนายนายปล่อยแล้วนายนะวิ่งตามนะไม่งั้นนายจะไม่เห็นจุดของของนาย
รีบตามขึ้นมา
เออนายต้องวิ่งตามขี้นายนะ
อุ้ยจะวิ่งตามทำไมเนี่ยโอ้เอ้าเอ้า
โอ้ใหญ่เกิน <laughs>
แม่งโดนอุนจีบี
อุนจิตกไปแล้ว
โดนโดนก้อนของตัวเอง
จะบอกว่าของฉันมันใหญ่เกินอะ
ใช่ จุ๊บแจง เร็ว ๆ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  ดูไข่พี่หล่นแล้ว ไข่
ใคร
ไข่ ไข่อีสเตอร์
โอเคใครนะ
ไข่อีสเตอร์
โอ้ โอ้สุดยอดอะ
โอ๊ยอ้าว
คือมันแบบเป็นระบบ เหมือน auto นะเนี่ย auto เอยเอยอีจะแต่อยู่ต้นทางเชียวนะ
ไม่เหลี่ยม
เฮ้ย เรา เราอ้าปากรับ อีกา
บนอ่ะ
ไม่รู้สิข้างบนมันเหมือนเป็นที่ลับอยู่นะ
จะไปจริงเหรอ
เฮ้ยข้างบนมันเป็นช่องลับอะไรสักอย่างฉันอยากรู้อ่ะมันเหมือนมีใครบางคนแอบซ่อนอยู่แน่ๆเลยพวกเราต้องขึ้นไปดูให้ได้
งั้นนายก็ต้อง นายก็ต้องเอาบี้อย่างเงี้ยไป
โอ้โหโดดโดดแท่งแรกยังโดดไม่ผ่านเลยนะ
และดูการ obby ดิโคตรจะยาก
แท่งแรกยังไม่ผ่านเลยนะ
เฮ้ยลองดูก่อนพวกนายอย่าเพิ่งประเมินตัวเองต่ำไปฉันคิดว่าพวกนายมีประสิทธิภาพพอน่ะ
Obby อุนเหรอ?
โอ้โห
เอ๊บ เอ๊บ
ผมไม่กล้าโดดต่อแล้วอะ
อ้อ
ฮะ
มันมี map ที่แบบมันสามารถลอยได้ไหมอ่ะโอ้ยฉันว่ามันน่าจะลอยไม่ได้แล้วล่ะเพื่อน มันเราก็คงต้องอดดูมันแล้วว่าข้างบนมันเป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแป้งแป้งฉันมี
มันเป็นแบบกริชเลย
ฉันมีกลโกงไม่รู้จะโกงได้หรือเปล่า
ยังไงยังไงเพื่อน
นายเอาปีนขี้ยักษ์นายได้ไหมขี้ยักษ์ขี้ยักษ์
โอ้
อ๋อ กิน
เฮ้ยเออว่ะ
เออ
เออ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 จริง
เออ
เออเออ
เอ้ยเดี๋ยวนะเราเราต้องต่อตัวก่อนไหม
ยอดสุดยอดสุดยอด
เราเราเฮ้ย
ฮะ
เกมนี้มันต่อมันเหยียบหัวได้นะ
จริงจริงจริงๆเราเราต่อตัวเราส่งไปได้เลยเลยนะเอาปะ
เออ
อา
ไหนลองไหนลองไหนลอง
ไอไอ
อ่า
เอาล่ะ
ได้ป่ะ
มา อุ๊ย
ใช้สิ่งนี้ขึ้นไป
เอ้ย
คิดได้ไหม
ใช้สิ่งนี้ขึ้นไป
เออปีนๆ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ว้า
เฮ้ย
ขี้เลย
อ้าวอ้าว
มันซ้อนไม่ได้
เฮ้ยฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วมันต้องมาตรงนี้มันมันมันต้องมีตัวยึดมันต้องมีตัวยึด
ไม่ไม่มันต่อตัวถูกแล้ว
เฮ้ยนายวางนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
เออนายวางนั้น
เฮ้ย
นายไม่ต้องยึด
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
อีก
มาๆเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ก้อนได้ไหม
เหยียบให้ เหยียบให้
เข้ามาใกล้ๆฉันเข้ามาใกล้ๆฉันเรามนุษย์
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งมายืนอย่าเพิ่งมายืนอย่าเพิ่งมายืน
มันปลิ้นออกอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ มันมีบล็อกขวางไว้
มันปลิ้น
ไม่จริงเหรอ
อ๋อมีบล็อกพังมา
อ๋อเหรอ
อ๋อ อดเลย
แล้วด้าน
อ้าว
เฮ้ยไม่แน่
ข้างอ่ะ
เอาจุ๊บแจงค้างมาเลย
ไม่แน่จุ๊บแจงมันต้องค่อยๆขึ้นไปอีก
ช่วยด้วย
จุ๊บแจงติดแล้ว
ช่วยด้วย หัวติดบล็อก
ด้านข้างเหมือนจะไม่มีนะ
ข้างๆไม่มีข้างๆไม่มี
ผมว่าต่อหัวได้นะ
ต่อหัวลองลองไหมลองไหม
โอ้โหตรงตรงนี้เลอะเทอะตรงนี้โคตรเลอะเทอะ
ลองต่อหัวไหมลองต่อหัวไหม
เออเนี่ยเหยียบหัวผมขึ้นไปเลย
โอ้ยมินมันบล็อกอะมันบล็อก
อ้าว เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่มเพิ่มมันเพิ่มแล้วมันดีดอ้าว
เอามันหายไปไหน
เฮ้ยมันไปแล้วอะ
มันบล็อกอะมัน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 การคนโ
อ่าลองลองลองอ่ะลอง
อ่าโดดโดดขึ้นมา
กงอย่างเราอะ
บล็อก
การคนโกงอย่างเรา
เออ
เออ มันติด ติด ติด ติด
เอาติดเหรอ
เราฝ่าฟันไปให้ได้เราต้องฝ่าฟันไป
เฮ้ย
แล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ถ้าเกิดเรา เรา เราขึ้นตรงนี้แทนน่ะ
เรามีขี้ใหญ่กว่านี้ไหมขี้ใหญ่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 กว่านี้ไหม
พี่แป้งเหยียบเหยียบเหยียบ
เออถ้า
ถ้าเกิดขึ้นตรงนี้แทนได้เปล่า โอ้โฮ ร้องไห้เลย
เฮ้ยเจนขึ้นได้แล้ว
กันไหม
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณได้อย่างไร
เฮ้ย
แกสู้
ไม่รู้ อยู่ดีมันก็โดดโดดลงมา
อ๋อ
โดดขึ้นมาเลย
ดูตอนนี้ฉันปล่อย
นายขี้ไปเรื่อย
ฉันปล่อยเต็มแล้ว
นายขี้ไป
ฉันเรื่อยๆ
ไปเลย
เรื่อย
แล้ว ฉันฉันไม่สามารถหยุดมันได้แล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่อ่ะ
อ้า
ให้ตายเถอะ
ว
จะดูทุกคนทุกคนเลิกล่ามีความ สูง <laughs> อ่าทุกคนเราสู้ทุกคนสู้อ่า
ฉันเห็นข้างบนแล้ว
เป็นไง
ข้างบนมันมีบ่อสีแดงๆ
อะไรจุ๊บแจง
แล้วก็เขียนว่า I love egg
อะ
อ่ะ
อ๋อ เป็น Easter egg เฉยๆเหรอ
แค่ นั้นแหละ
Easter egg เหรอ
เอาละครับพี่ไม้ได้ซื้อสิ่งประดิษฐ์บางอย่างมามันเป็นรถอะไรบางอย่างนะคะเขาบอกว่าเป็นรถที่สามารถเก็บ
เฮ้ย
เฮ้ยแจกตังค์
อุนจิได้
เฮ้ยเฮ้ย
แจกตังค์
เฮ้ยเนี่ยมัน
พอเก็บก้อนเสร็จปุ๊บพี่ไม้จะได้เงินมาเยอะๆดูดิโอ้โห
drop อ๋อมัน drop เขียวๆเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยสุดยอด
นี่มันนักเก็บกวาดขี้ในตำนาน
ละ
เฮ้ยกดขี้
นี่พนักงานดูดซ่วม
ใช่พนักงานดูดซ่วมรถดูดซ่วมครับผม
เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ยขอโทษนะไอไอเมื่อกี้ของใครอ่ะ
ไม่รู้
ก้อนไหน
มันมัน
เหมือนกันของอ๋อของพี่กิตไงที่มันเป็น
มัน มัน
อ๋อมันกริดเป็นกริด
กริชกริชเลยใช่ปะ
มันมันอืออือเอสอือ
ป่ะนี่ไง นี่
backroom เหรอ
ฮ่า พวกนาย
ฮะ
ฉันมีบางอย่างนะฉันจะให้พวกนายดูดีๆ
ไหน
ในถังเหรอเข้า
ไปเลยลูกพ่อ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เข้าถังแล้วเปล่าเดี๋ยวนี้มันเข้าถังเปล่าโอ้ย เฮ้ยมันเข้าได้เหรอ
เฮ้ยผมรออยู่ในถัง
ฉันคิดว่าเราจะได้อยู่
ผมรออยู่ในถัง
รอรับให้ดีๆรับนะ
โอ้โห
ลงมา
มันกำลังจะลงไปแล้วอีกไม่นาน
มันไหลอยู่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 
สาม สอง หนึ่ง
อ๋อหนึ่งวิ
หนึ่งปี รอก่อนรอก่อนใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อใกล้ลง
หลับไปก่อนก็ได้ นอนนอนไปก่อนก็ได้ตอนเล่นนอนไปก่อนนอนไปก่อน
มาหรือยังมาหรือยัง
เฮ้ยมาแล้ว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 ไปเลยลูกพ่อ ลงไประเบิดหัวมัน
มัน พี่คิดว่ามันอัดอุดอุดอุ้ย
สรุป
ติดอ้าว
อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้โห
ไม่ตรงครับผมตกรอบ
บ้าเอ้ ย ไม่เป็นไร
ไม่ตรงถังอ่ะ
ไม่ตรงสินะ
แล้ว แล้วไข่ผมไปไหนอะ
ได้ แย่จังของฉันมันใหญ่เกินอ่ะ เออ
คนที่ใหญ่
โอเคค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการเล่นกับเพื่อนๆแบบขำๆนะคะบางอันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบสร้างสรรค์ดีนะอย่างเช่นการเอามาทำเป็นกาแฟหรือว่าการมาปั๊มเป็นช็อกโกแลตหรือแม้กระทั่งไอ้เครื่องดีดอุนจิเนี่ยโห
อืม
โคตรเจ๋งอ่ะแบบนี้ก็ลองมาเล่นกันได้นะคะขำๆเดี๋ยวจะทิ้ง map ไว้ให้ทุกคนมาเล่นแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
บ๊ายบ
าย
พวกเรา
าย
ผมว่า
มื้อนี้เรากินอะไรดีสเต็กไหม โอ๊
อ้าว
ยอะไร
ระเบิด
พี่กระจาย